ทำไมร้านนี้ปรากฏว่าฉันมาเพราะว่าพ่อ
เออ
เขาบอกพ่อสั่งกินประจำ
พ่อชอบกินร้านนี้
ใช่ค่ะ
ฉันยังไม่เคยรู้เลยพ่อกิน
ใช่ค่ะ หลาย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 ปีมาก
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หญิงครับ
พี่หญิงครับพี่หญิงครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วเวลาพ่อไปกินต้องมีไวโอลินสีจริงป่ะ
ไม่ต้องบ้า
อ๋อไม่ค่ะ
นั่นที่บ้าน
คือ มันเป็นร้านแถวนนทบุรีเนี่ยร้านอาหาร
ครับ
ค่ะ
ฟิวชั่นที่แบบลูกค้าเป็นเซเลบอินฟลูเอนเซอร์
ครับ
ไปรีวิว
โอ้ ครับ
อืม
เขาบอกเป็นเหมือนแบบไปเหมือนจะเหมือนบ้านเพื่อน
ใช่ค่ะเหมือนมาทานข้าวที่บ้านพี่เลย
อืม
ฮะ
อืม
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่าของเราเนี่ยเขาเรียกว่าทำอาหารด้วยใจรักแล้วก็เสิร์ฟเหมือนกับแบบว่ามาทานข้าวที่บ้านเราเลย
แต่ที่แปลกนะเจ้าของร้านทำอาหารไม่เป็น
เออ
ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมเปิดร้านอาหาร
คือว่าเมื่อถ้าย้อนกลับไปอ่ะเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยแถวนนทบุรีจะไม่มีอาหารสไตล์แบบนี้
อืม
ทีนี้พี่ก็ landing จากการเป็นแอร์
อืม
อ่า
ทีนี้
ผมเมื่อก่อนเป็นแอร์
ก็เป็นแอร์ก็สวยมะ
อ่าเคยเป็นนางเอก
สวย
MV ด้วยนะเคยประกวดสาวแพรวด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เป็นมาทุกอย่างแล้ว
เคยทำเอเจนซี่ก็เคยทำ
เออ
ใช่ค่ะ
ก็คือทำทุกอย่างแล้ว
ใช่ค่ะแล้วทีนี้สมัยนั้นเนี่ยต้องย้อนกลับไปไม่มีอาหารสไตล์นี้
ครับ
ครับ
อืม
ทีนี้เราก็เห็นว่าถ้าสมมติว่าเราอยู่นนท์เนี่ยถ้าเราต้องทานอาหารสไตล์นี้ต้อง ไปในเมืองอ่ะมันไม่ไหว
ถูกมันต้องมากินสุขุมวิท
คือเราบินเยอะจนเราคุ้นชินกับอาหารแบบ
ก็จริง
ใช่ค่ะแล้วเราก็รู้ว่าลิ้นเราอ่ะเราชอบอาหารแบบไหนมันเป็น
นี้อ๋อ
mass อ่ะ
อืม
ครับ
แต่เราทำไม่เป็น
ก็ถ้าทำทานเองอะได้แต่ถ้าทำเอารายได้อะให้แม่ครัวทำอะจะดีกว่าเพราะเรามีแม่ครัวที่เชี่ยวชาญใน
เออ
ทำกับข้าวทั้งหลาย
อาหารแต่ละแบบใช
ซึ่งไปเจอแม่ครั่วที่เก่งมากๆแล้วก็ทำอร่อยมากๆ
ใช่ค่ะใช่
นี่แจ็คยังไปอุดหนุนตลอด
แจ็คก็ไปตลอดเลยเหรอ
นี่แกง
ไปค่ะ
เนี่ยปลากระพงเนี่ย
น้องแจ๊คก็ไลน์มาสั่งตลอด
ลายสั่งให้คุณแม่
ว้าย อ๋อสั่งให้แม่
ใช่ให้แม่ชอบครับ
ใช่ค่ะ
อย่างเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยเขาทำเค้กเนี่ยแหละเค้กเนี่ยแหละคือจุดเริ่มต้น
ใช่ค่ะอันนี้ก็แบบว่าเป็นขวัญใจของน้องเจสซี่ตั้งแต่เด็ก
เค้ก
หลานมาดาม
เลย
หลาน
เนี่ยแหละ
อ๋อเห
พี่มดดำ
ใช่
รอ
จนเรียนจบ
ตั้งแต่เล็ก
หลาน
ปริญญากันหมดแล้วเนี่ย
ตั้งแต่เล็ก
ที่ร้านเห็นบอกว่าเวลาไปมีเค้กหลายหน้ามาก
อ๋อ
ใช่ค่ะก็แบบว่ามีเต็มตู้เลยแต่ละวันก็จะสับเปลี่ยนกันไปนะคะ
ครับ อือหือ
จริงๆพี่หญิงเองก็ทำอาชีพมาหลากหลายนะเริ่มทำอะไรมาบ้างตอนแรก
ใช่ ก็เป็น AE นะคะอยู่บริษัท
AE อยู่เอเจนซี่
AE ใช่อยู่DYNR เดนซึยังรูบิแคม
อ๋อเรียนสื่อใช่ไหม
ๆเออ
ใช่ค่ะแล้ว
อืม
อืม
ก็พอจาก AE ก็เป็นแอร์เลยเป็นแอร์นี่ก็ประมาณ10
ครับ
กว่าปีอะ10 กลางๆ
แต่เป็นอาชีพที่เราชอบมากแอร์
อ่า
ฮะ
โฮสเตส
ชอบค่ะเพราะมันทำให้เราเนี่ยออกจากกรอบที่เราเคยคือเด็กๆโตมาแบบปกติไงพี่มดดำนึกออกไหมคะแต่ว่าการเป็นแอร์มันคือเปิดโลก
ครับ
อืม
อืม
มันทำให้เรากล้าที่เราจะพูดคุยมี
กล้าเปลี่ยน
eye contact มีอะไรอะไรอย่างนี้มี
ฮะ
อืม
กล้าแก้ปัญหา
การแก้ปัญหา
แต่คือที่บอกว่าวันหนึ่งเนี่ยคนเรามันจะต้องเปลี่ยนเขาบอกคุณเองก็เกิดปัญหาแรกของคุณเนี่ยตอนที่ทำร้านต่อกว่าจะสำเร็จอย่างวันนี้
ค่ะ
มันไม่ง่าย เจอวิกฤตมาก็บ่อย
เออ
ที่สุด
ยังไงฮะ
อืม
ยังไงฮะ
คือเจ้าของร้านอาหารทุกคนเนี่ยต้องเจอวิกฤต
ครับพี่
ครับ
นะคะคือร้านอาหารเนี่ยจะอยู่ได้ไม่ได้อะดู2 ปีแรกเลย
ครับ
นะคะทีนี้พอถัดไปไอ้อย่างที่รู้เจอโควิด
อืม
โหวันนี้หนักสำหรับร้านอาหารแน่นอน
แต่เรื่องโควิดที่ผ่านมาได้เนี่ยหญิงต้องบอกเลยนะคะว่าต้องขอขอบคุณรายการแฉขอบคุณคุณมดดำเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
ยังไง
ก่อนหน้านี้พี่มดดำจะพูดตลอดเลยว่า Delivery ออนไลน์ออนไลน์นะเธอออนไลน์
อืม มันต้อง
อ๋อ
เพราะ
เปลี่ยนวิธีการ
มันต้อง
ใช่
ขายอืม
เปลี่ยนอ่ะ
ใช่แล้วทีเนี้ยวัยเราไม่ใช่วัยเด็กๆ
เอาจริง
มันกลับไม่ได้ไปไม่ถึง
ใช่
ไม่เราก็จะแบบไปเป็นไหมออนไลน์เราจะ
อืม
อืม
ทำเราจะยังไงแต่ว่าด้วยคำพูดอันเนี้ยมันทำให้เราเข้าสมอง
ครับ
ต้องหลอนไป
ไปตลอด
เออ
เรื่อยๆ
ใช่เพราะมันหลอนไปเรื่อยๆพอเราเจอจริงเฮ้ยมันทำได้
ครับ
มันต้องทำแหละเพราะว่าทำมันทำได้จริงๆ
ใช่
เออ
เพราะอะไรรู้ไหมน็อต
คือมันอยู่ใน mindset เราคิดเอาไว้แล้วไงว่ามันต้อง
พวกเราเองก็เป็น
อ๋อ
เจอใช่
วันหนึ่งคืนนี้ถ้าสมมติคุณคิดว่าเราทำไม่เป็นออนไลน์
อืม
วันนี้ร้านบะหมี่ชายสี่หมี่เกี๊ยวเขายังทำเป็นเลย
ใช่ไหม
เออ
แล้วมานับภาษาอะไรกับพวกเราจะทำไม่เป็นหรอวะ
พี่
ใช่ก็ต้องขอบคุณเนี่ยรายการใช่เพราะว่า
เออ รายการแฉ
เขาเรียกอะไรอ่ะช่วงวิกฤตตอนนั้นเนี่ยพอเราผ่านมาใช่ไหมพอกลับบ้านมาเราก็ดูรายการ
อืม
อืม
มันมีเวลาไงก็ดูไปเพราะเราก็
ใช่
เขาบอกเขา
ต้องหาทางรอดของตัวเราเองอะเนาะ
อยู่ดีเขาบอกว่าไงรู้ไหมเขาฝันที่แบบอยากจะมาแฉด้วยซ้ำไป
เป็นความแบบ
เขาเจอผมเขาก็พูดเขาว่าอยากมา
เหรอ
อย่าง
มาก
แล้วทำไมไม่
มา
เขาอยาก
เห็นมาพูดกับมดดำเลย
ไม่คือชอ
ไม่
ไม่เคยเจอ
ยังไม่เคยเจอ
บนะส่วนตัวเพราะว่า
อ๋อ
อีน็อตคนเจอฉันไม่ได้เป็นคนที่ออกไปไหน
ใช่
เออเออ
ฉันจะเป็นกลูทีนที่ออกไปอยู่แค่นี้นะ
เจอ
เออ
แต่ท่านสุชาติ
เจอพ่อง่ายกว่าฉันนะ
ไม่บอกไม่ฝากบอกพ่อมันละครับ
นี่ค่ะ
ไม่กล้า
ก็เลยพอดูรายการปุ๊บก็เริ่มเข้ามาในโลกของออนไลน์เริ่มรู้ว่าต้องจัดส่งอะไรยังไงใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่พอเรารู้ว่าออนไลน์สำคัญเนี่ยเราก็ต้องคิดเลยคือเราเนี่ยต้องทำตัวเป็นลูกค้า
ครับ
อืม
ว่าลูกค้าต้องการอะไร
อืม
ครับ
เราก็จัดสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้า
อืม
นั่นแหละ
แล้วมันช่วยให้เราสามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้ในช่วงโควิดจริงๆไหม
จริงค่ะ
แค่ประคองได้หรือว่ามันพอมีราย
ก็รอด
ดี
ได้
ดีกว่าขายในร้าน
กว่าด้วย
ดีเหรอ
คือตอนแรกพี่ไม่เคยคิดว่าจะดีกว่า
เห็นไหมล่ะ
อ๋อ
ครับ
แต่ทีเนี้ยพอเราหลอนไปเรื่อยๆว่าเราทำได้ทำได้แล้ว ในช่วงโควิดปัญหาต่างๆมันรุมเร้าจริง
อืม
อืม
มันจับต้นชนปลายไม่ถูกเนาะ
ใช่มันไปไม่ถูกอะแรกๆ
ๆใช่แต่ไม่มีเวลาดิ่ง
ฮะ
อืม
เพราะดิ่งกับไม่ดิ่งใช้เวลาเท่ากัน
ถูกใช่อ้
เออ
และยุคอย่างเราถ้าสมมติคุณอายุ40กว่าถูกต้อง
าว
เกิดแล้ว
มันหมดเวลาดิ่งแล้ว
เออ
คุณควรจะหยุดดิ่งตั้งแต่อายุ
อืม
35 มึงจะดิ่งเรื่องความรักดิ่งเรื่องนู้นเรื่องนี้
ครับ
ไม่ดิ่งไม่ดิ่งค่ะ
ไม่ดิ่งแล้ว
เออ
40ปุ๊บเวลาดิ่งของเราเนี่ยมันเหลือน้อย
เป็นไง
มันจะนับถอยหลังแล้วทีนี้เรา
อ๋อ
คือมันเขาดาวชีวิตแล้วอะ
ต้อง
ครับพี่
ใช่ค่ะทีนี้ด้วยอายุอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าถ้าสมมติเราทำได้เนี่ยอีกหน่อยมีรุ่นน้องหรือใครก็ตามมาถามเราเราสามารถให้คำ
อืม
บอกต่อ
แนะนำเขาได้
อื
ใช่
ม
ในระหว่างที่เปิดร้านอาหารก็เปิดร้านเล็กด้วยปะหรือว่า
ไหมคะ ใช่ค่ะก็เปิดไปพร้อมกัน
ฮะ
ชอบจังเลยคำนี้
แต่ แต่ชอบวิเออ
ฉัน พยายามหาสมการชีวิตตอน34 ตอนหลัง40เนี่ยเนาะ
อืม
ว่า
มันไม่มีเวลาดิ่ง
ดิ่งไม่ดิ่งใช้เวลาเท่ากัน
ใช่ค่ะ
ถูกดิ่งไม่ดิ่งใช้เวลาเท่ากัน
เออ
ครับ
ใช้เวลาเท่ากันไปข้างหน้าดีกว่า
ไม่ว่าจะอะไรด้วยนะ go ahead
อืม
ใช่
เพราะเราถึงยุคเขาดาว
ฮะ
go ahead ไปข้างหน้า
ถ้ารู้เรื่องจริงๆคือทุกคนอ่ะมันมีวิกฤตกันทุกคน
อืมถูก
อืม
แต่ว่าจะแสดงออกยังไงแต่พี่อะมักจะมองแบบว่า
ใช่
เราจะต้องตั้ง mindset ให้ได้ยิ้มเดินไปข้างหน้า
อืม
ฮะ
แล้วก็ส่งพลังงานบวกเพราะอาหารเราเนี่ยแน่นอนคนทานเนี่ยเขาจะรับรู้ถึงแบบ ความเป็น positive energy ของเรา
เออ
อืม
ใช่
ถ่ายให้เจเล็ตดู
พอได้
แต่ชอบ
ดีกว่า
mindset ของพี่หญิงตรงไหนรู้ไหม
แล้วพอได้ปุ๊บนะศึกษาออนไลน์ปุ๊บเห็นบอกจ้างมอเตอร์ไซค์เนี่ยทั่วกรุงเทพเลยทีนี้ก็แบบส่งของลูกค้าเยอะมาก
ใช่ ใช่ค่ะมอเตอร์ไซค์พี่วินแถวติวานนท์เนี่ยคือรักกันหมดเลยนะเพราะ
อ่า
อ๋อ
ตอนนั้นโดยเวลานั้นทุกคนก็ต้องไม่มีงานถูกป่ะคะโควิดแล้วทีนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ เราจ้างมอเตอร์ไซค์เองด้วยเหรอไม่ใช้แพลตฟอร์มอื่นด้วยใช้ของตัวเองเลยโอ้โห
จ้างใช่
มอเตอร์ไซค์ของเราเอง
สุดยอดเลยอ่ะ
ไม่ถ้า
เลย
เห็นไหมล่ะ
แพลตฟอร์มอื่นเราก็พูดตรงๆว่าถูกหัก
เออ
GP อะไรอย่าง
อ่า
เห็น
นี้ใช่
ถูกถูก
ไหมล่ะ
ไหมเราก็พูดตรงๆทีนี้เราจ้างเองเลย
ถูก เออ
ครับ
เอามอเตอร์ไซค์แถวๆที่เราอยู่นั่นแหละ
ถึงเวลาที่เราจะคืนความสุขให้ลูกค้าเอาหญิง
อืม
อ๋อ
ไปนะนครปฐมสุพรรณนู่นนู่นนู่นนี่
เอาไปหมดเลย
ลุยหมด
ขับเองด้วย
จริงเหรอ
โอ้
สู้
จริง
ก็ตอนนั้น
มาก
ในที่สุด
มันว่างอะนะรถไม่ติดด้วย
อย่างที่บอกมันดีกว่าขายในร้านอีก
ใช่แล้วตอนนั้นน้ำมันถูกด้วย
ฮะ
เออจริง
อ๋อใช่
ช่วงนั้นเนาะพี่เนาะ
จริง
จริงๆรถก็ไม่ติด
ใช่คือ ลองหาจุดที่ให้เราไปข้างหน้าได้
อืม โอ้สุดยอด
จะดีกว่า
จริง
เนาะ
mindset วิธีการคิดทำธุรกิจของพี่เขาเจ๋งมากเลย
เก่งมาก
ฉัน
เนาะ
แล้ว
ไม่ต้องทำเป็นก็ได้แต่คือฉันไม่ต้องทำอาหารเป็นแต่ฉันเป็นเจ้าของร้านได้
แล้วมีแม่ครัว
ฉันไม่ต้องทำเล็บเป็นแต่ฉันเป็นเจ้าของเล็บได้
พี่ก็ทำเล็บไม่เป็น
ทำอะไรไม่ทุกธุรกิจที่ทำคือทำไม่เป็น
แต่พี่
แล้วฉันเป็น
เคยเป็นลูกค้า
แล้ววันนี้เคยเป็นคืออะไรรู้ไหม กูไม่ขายกูจะไม่ยอมเป็นขายของใน TikTok กูจะไม่ยอมให้กูขายของในทีวี
อืม
วันนั้นไอ้ทรายจับกูขายมาดามฟินไงเธอ
เป็นไง
เปลี่ยนความคิดหมดเลยเปลี่ยน mindset หมดเลย
กำลังหลับอยู่ปุ๊บ
ฮะ โอ้โหแม่งขายมาดามฟินมากกว่ากูทำงานทั้งเดือนอีก
เห็นไหมบอกคนอื่นให้ทำได้แต่ตัวเองไม่ยอมก้าวข้ามผ่าน
ทำไม่เป็น จนวันนั้นรู้สึกเปลี่ยนแล้ววันนี้ถึงบอกเออมันหมดยุคดิ่งแล้วนะ
มันไม่จริง
จะสำเร็จไม่สำเร็จช่างแม่งฮะ
ครับ
ใช่
เดี๋ยวกลับมาดูเมนูกัน
ทำไปก่อน
เนาะ
นะ
ได้อ้าวโอเคเดี๋ยวกลับมาดูเมนูกันดีกว่า
แต่อร่อยจริงนะพี่น็อต อร่อยมากพี่มดนี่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 
แฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี